สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องนะครับ ก็ขณะนี้เวลาประมาณตี 5:45 นาทีนะครับ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันครับ ก็จะมาก่อไฟนะครับ คันภาษาลาวบ้านเฮาก็ดังไฟนะครับเนาะ นะครับ เป็นคนดังครับ ช่วงนี้สวมบทเป็นคนดังนะครับ คนดังไฟ ก็จะต้มน้ำชงกาแฟนะครับ ก่อนที่จะลงตัดยอดผักบุ้งแก้วนะครับ ส่งให้กับพี่น้องต่างจังหวัดนะครับ ระหว่างนี้ก็ต้องรอน้ำเดือดครับ พี่น้องนะครับ ถ้าน้ำเดือดก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวกินกาแฟดำกันนะครับ ของผมเองก็จะกินกาแฟเป็นกาแฟดำนะครับ อเมริกาโน่ครับ หรือคันภาษาบ้านเฮาก็กาแฟดำซื่อๆแหละพี่น้อง กาแฟดำใส่น้ำร้อน จบส่ำนั้นครับ น้ำตาลครีมบ่ใส่นะครับ ขมอมล้ำพอดีนะครับ น้ำฮ้อนแล้วพี่น้อง มากินกาแฟนำกันครับ นะครับ กาต้มน้ำก็เป็นแบบรุ่นคลาสสิกนะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากนะครับชงกาแฟอะไรเรียบร้อยก็นะครับ สิถ้าคนงานนะครับมาซอยตัดนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็สิส่งหลายออเดอร์นะครับ ส่งหลายออเดอร์อยู่คือกันนะครับ ก็เลยต้องมีคนซอยนะครับ ถ้าบ่มีคนซอยนะครับ ถามว่าตัดผู้เดียวได้บ่ ตัดได้นะครับ แต่ว่ามันจะช้า เพราะว่ากว่าจะต้องเอามาผึ่งลมนะครับ ผึ่งลมนะครับ ไม่ใช่ผึ่งแดดนะครับ ผึ่งลมสะเด็ดน้ำจนแห้ง ตัดแพ็คนะครับ แล้วก็เย็บกระสอบพวกเนี้ยมันก็สิเสียเวลาดนนะครับพี่น้องนะครับ เนี่ยก็คือเหมือนตัวอย่าง อย่างเช่นแบบนี้นะครับ ตัดมาแล้วก็ต้องมาตั้งผึ่งลมไว้ให้สะเด็ดน้ำนะครับ ให้แห้งหมาดๆนะครับ แล้วก็มันมาจนเกือบเหี่ยวแล้วครับ จนเกือบเหี่ยวนะครับ เอาให้แห้งสนิทเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปคายน้ำกลางทางนะครับ เวลาขนส่งนะครับ ก็เสียให้ของที่ไปในรถขนส่งคันเดียวกัน เขาสิไปเสียหาย แล้วก็ของเราก็อาจจะโดนตีกลับได้นะครับ หรือไม่ก็เสียหายได้นะครับ ก็เลยวิธีนี้ต้อง safety พอสมควรนะครับ ต้องละเอียดแหน่จักหน่อยครับ การแพ็คนะครับ ที่จะส่งต่างจังหวัดนะครับ แต่ถ้าพี่น้องมารับเองเลยที่สวนนะครับ ก็ยกไปแบบนี้เลยครับ พี่น้อง ยอดอ่อนยอดหยังหมู่เจ้าก็เอาไปผัดไปแกงไปต้มไปทอดอิหยังก็แล้วแต่ครับ ตามสบายได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าส่งต่างจังหวัดต้องวัดอย่างน้อย 35 เซนถึง 40 เซนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ขออนุญาตจิบกาแฟครับพี่น้อง มันเช้าๆ นะครับ อากาศดีครับพี่น้องอยู่สวน นะครับ ก็เดี๋ยวอีกจักแป๊บนึงนะครับ เพราะว่านัดคนตัดนะครับ 7 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าๆ นะครับ ตอนนี้เนาะ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศการตัดให้เบิ่งครับพี่น้อง ว่าการตัดนี่เฮาสิตัดจั่งใดนะครับเนาะ โอเคครับ